เยาวชนคืออนาคตของชาติต่อไป ถ้าหากเราไม่ช่วยเหลือไม่ช่วยกันดูแล แล้วประเทศชาติจะพัฒนาต่อไปได้ยังไงล่ะคะ ในช่วงธรรมะยาใจในวันนี้ เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมธิติยาน เจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวง ท่านมาให้แง่คิดหลักธรรมะในการปฏิบัติตน และวัยรุ่นในปัจจุบันค่ะ
หัวข้อที่จะบรรยาย ต่อไปนี้ก็คือ เด็กติดเกม เด็กนี่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ของประเทศชาติ ดังคติบทหนึ่งว่า เด็กคือดวงแก้วของพ่อแม่ เด็กคือดวงแดของครูบา เด็กคือดวงตาของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเด็กนี่จึงถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จะต้องทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่นั่นก็คือ สอนให้เด็กจำ หรือหมายถึงว่าสอนให้ลูกจำนั่นเนี่ย สิ่งใดดีใดงามก็พยายามอบรมสั่งสอน ให้เด็กมีความรู้ดี ความสามารถดีความประพฤติดี อนามัยดีและการงานดี นี่เราต้องทำหน้าที่สอนให้ลูกจำ ทำให้ลูกดู เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ เป็นผู้นำร่องให้กับ ลูกๆหลานๆ หรือพวกเด็ก นี่เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอน การปฏิบัติดีดีกว่าขอพร เพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับเด็กๆหรือลูกๆหลานๆ แต่ว่าสอนให้จำแล้วก็ทำให้ดู อยู่ให้เห็นเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับลูกๆเย็นให้ลูกได้สัมผัส เป็นร่มโพร่มไทร เป็นร่มใจให้กับลูกๆเป็นฉัตรป้องกันภัยปกป้องคุ้มครองลูกๆให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ให้ลูกตกไปในอบายมุขคือทางแห่งความเสื่อม หรือตกไปในสิ่งที่ เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมอย่างการเล่นเกมนี่ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ดูแลให้ดีแล้ว เด็กจะไม่มีความอบอุ่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างครอบครัวของเราให้อบอุ่น ป้องกันไม่ให้เด็กเล่นเกมหรือเด็กตกไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม นั่นก็คือ สร้างครอบครัวของเราให้อบอุ่น เราจะทำอย่างไรครอบครัวอบอุ่นเขาเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นด้วยคุณธรรม อบอุ่นด้วยความรัก เราจะต้องให้ความรักกับลูกๆกับเด็กๆหลานๆเรียกว่าอบอุ่นด้วยความรัก อบรมด้วยความรู้คือให้เกียรติให้กำลังใจกับลูกๆเย็นอบอุ่นด้วยความรักอบรมด้วยความรู้อบอวลก็คือให้เกียรติให้กำลังใจ กับลูกๆหรือเด็กๆเยาวชน อบอ้าวอย่าให้มี คือสิ่งใดที่จะทำให้เด็ก หรือ เยาวชนลูกๆหลานๆ เกิดความอบอ้าวเดือดเนื้อร้อนใจอย่าให้มี นี่คือ การสร้างครอบครัวอบอุ่นด้วยคุณธรรม เมื่อลูกๆของเราหลานๆของเรามีความอบอุ่นแล้วเด็กก็จะไม่ไปเล่นเกม หรือจะไม่ทะเลถลายไปในทางนอกลู่นอกทางถึงเล่นก็ให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครอง ให้อยู่ใกล้ชิดกับลูกๆอย่าให้เสียการเสียงานเสียคน นี่คือหลักสำคัญนะ จะเล่นเกมหรือดูอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้แต่ต้องมีหลักว่าอย่าให้เสียการ คำว่าอย่าให้เสียการก็หมายความว่า ไม่ให้เสียเวลานั่นแหละ อย่าให้เสียเวลาเช่น เวลาไปเรียนเนี่ยเวลาเรียนอย่าให้เสียอย่าให้เสียการ งานที่ จะทำก็คือการศึกษาเราเรียนหรืองานที่ได้รับมอบหมายก็อย่าให้เสียหายไม่ให้เสียการ หมายถึงว่าไม่ให้เสียเวลาไม่ให้เสียงานหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ สำคัญที่สุดไม่ให้เสียคนคือเสียความประพฤติของคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ปกครองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ความรักให้ความอบอุ่นแก่ลูกๆหลานๆเด็กของเราก็จะอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีที่มีความอบอุ่นไม่ตก ทะเลถลายไปในทางอมุตเอาอบายมุข หรือการเล่นในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้พูดปรารภเกี่ยวกับเด็กติดเกม สำคัญก็คือผู้ปกครองผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะต้องให้ความรักให้ความอบอุ่นกับลูกๆและก็ดูแลใกล้ชิดโดยสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเด็กคือดวงแก้วของพ่อแม่เด็กคือดวงแดของครูบา เด็กคือดวงตาของประเทศชาติ ก็เห็นว่าสมควรจะเวลาขออำนวยพรให้ทุกท่าน ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีการจงทุกทุกท่านเทอญ
คนธรรมดาทำบุญก็หวังอยากจะได้บุญ คนมีปัญญาทำบุญก็หวังที่จะเกิดในภพใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ชาวพุทธแท้ทำบุญเพื่อการปล่อยวางกิเลสอย่างสิ้นเชิง ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมคงจะอิ่มบุญ อิ่มท้อง และเพลิดเพลินไปกับสถานที่ต่างๆ ที่นำเสนอในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook รายการท่องเที่ยวท่องธรรม ส่วนสัปดาห์หน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น ต้องติดตามในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันปิยสดาเพชรราเวชและรายการท่องเที่ยวท่องธรรมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ